สวัสดีครับผมพอล วรัตน์พลครับผมเองเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาจากครอบครัวที่ยากจน
I am the one who born was born in very poor family.
แล้วผมก็จนมาทั้งชีวิต
And I always like this, like poor all the time.
ผมเองเป็นคนหนึ่งครับที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอยากจะร่ำรวย
I am the person want to be rich and want to be success in my life.
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
But I don't know how to do it.
จนเมื่อย้อนกลับไปประมาณเมื่อสองปีที่แล้ว
Until last two years ago,
ผมได้เจอกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆครับที่มันเข้ามาเปลี่ยนชีวิตผม
I found the big opportunity that's come to my life.
โอกาสนั้นชื่อว่า Jeunesse Global ครับ
The opportunity that they call Jeunesse Global.
ต้องบอกว่านะครับทุกวันนี้นะครับผมมีบ้านในฝันเรียบร้อยแล้วที่สร้างด้วยเงิน เจอเนส มากกว่า ยี่สิบ ล้านครับ
And I want to tell you that I already have my dreams house that's cost about five hundred thousand dollars.
และวันนี้ผมมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากๆครับ
And also have a happy family.
และที่สำคัญครับครอบครัวผมมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นครับ
And the most important thing is my family is getting bigger and bigger.
ครอบครัวของผมก็คือครอบครัว Jeunesse Global ครับ
I call Jeunesse Global Family.
ผมอยากจะเล่านิทานสักเรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟัง
I want to tell you a story.
มีอาจารย์อยู่คนหนึ่ง
They have one professor.
เป็นคนที่เก่งแล้วก็ร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆ
He is a good man, he is rich, and he is very successful.
หลายคนอยากจะเป็นแบบเขา
A lot of people like to be him.
ก็พยายามจะไปขอเคล็ดลับความสำเร็จจากเขา
And they want to know about the secret.
มีลูกศิษย์คนหนึ่งเดินเข้าไปหาอาจารย์
One student come to him
อยากจะรู้เคล็ดลับความสำเร็จ
and ask him how to be successful.
อาจารย์พาเขาเดินลงไปในแม่น้ำ
This professor bring him to the river.
ลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไป
Walk deep down, go to the river.
จนในที่สุดลูกศิษย์คนนั้นก็จมน้ำ
Until this guy get drowned in the river.
ลูกศิษย์หันมามองหน้าอาจารย์ว่าทำไมไม่ช่วย
And this student asked for the help from the profe- professor
อาจารย์มองหน้าเสร็จแล้วก็กดหัวลูกศิษย์ลงไปในน้ำลูกศิษย์คนนั้นดิ้นรนเพื่อจะเอาชีวิตรอด
instead of helping him. And this guy struggled.
ในที่สุดหัวเขาก็โผล่พ้นจากน้ำ
And finally, he can help himself.
อาจารย์ได้สอนอะไรบางอย่างให้กับเขาเรียบร้อยแล้ว
This professor already teach him something.
การจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น
How to be success is
เราแค่ต้องทำมันราวกับว่าทำเพื่อให้รอดพ้นจากความตายและนั่นก็คือชีวิตของผมเมื่อสองปีที่แล้ว
And that's my life two last two years ago.
ผมทำมันเหมือนกับว่ามันคือโอกาสสุดท้ายในชีวิตผม
I did it like it's already my last day.
วันนี้สถิติได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว
And today, my record, that's I did it.
ผมคือ Diamond Director ที่อายุน้อยที่สุดในโลก
I am the world's youngest diamond director.
และผมเชื่อว่าสถิตินี้จะต้องถูกทำลาย
And I believe that this record will be break
ภายในหกเดือนนี้
in next six months.
เพราะว่าภายในหกเดือนนี้ผมจะเป็น Double Diamond Director ที่อายุน้อยที่สุดในโลก
Because in next six months, I will be the youngest.
ผมเชื่อว่าผมทำได้
And I believe I can do it.
และผมก็เชื่อว่าทุกคนทำได้
And also, I believe that everyone can do it too.
ผมรักเจอเนส
I love Jeunesse.
ผมรักทุกคน
I love everyone.
ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ครับ
Thank you very much.